สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินไปหาหมอ กลับมาเนาะผ่านตรงนี้น้ำลายจะไหล ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีคนทำแล้วเนาะทำไมไม่มีใครทำมันแพง
มันไม่ มันไม่มี เพราะว่าที่นี่เขาไม่ดองขายกันแล้วไง
มันไม่มี ละ
เขาต้องไปซื้อที่อื่นมาขายแล้วต้องสั่งนะ ถ้าไม่สั่งไม่ได้ขาย
มะกอกแช่อิ่มยี่สิบบาทเยอะมากเลย
เพราะว่า
ขายหมดทุกวันไหมเนี่ยป้า
หมดทุกวัน
ลงทุนวันหนึ่งได้กำไรเยอะไหมเนี่ย วันละพัน
มันขาย ไม่ถึงแล้วบางทีมันก็หมดมั่งไม่หมดมั่งบอกไม่ถูก แล้วแต่นะแล้วแต่คน
อันนี้มะมะกอกดองใช่ไหมเนี่ย
ประกอบดองเชื่อม
แล้วป้ามาเชื่อม
เชื่อม
อร่อยมากนะจ๊ะ สำหรับทอผู้เฒ่าเดินย่องที่ใครบอกทำอะไรกันไม่ไหวไม่ไหวดูป้าเนี่ยเจ็ดสิบย่างอายุเนี่ย
เจ็ดสิบแล้วเจ็ด
เจ็ดสิบแล้วเห็นไหมเนี่ย น้ำลายจะไหล คืออันนี้ได้อันนี้สองถุงแล้วหนูเอาอะไรอีกดีเว้ย น่ากินมาก <laughs> ยายพินเป็นเบาหวานนะแต่เห็นก็อดไม่ได้ อันนี้ป้าดองน้ำเกลือเฉยๆหรือว่าอะไรเนี่ย
ป้าซื้อที่เขาดองมาแล้วแล้วป้ามาเชื่อม
มาทุบ
มาทุบมาเชื่อม
ทุบแล้วก็เชื่อมใส่
ดองไม่เป็นใช่
ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลเคี่ยวอย่างเดียวนะ เพื่อนๆแวะมาเลยนะเนี่ยติดกำแพงไอเนี้ยกำแพงวังเนี่ยอยู่ตรงแยกลงแยกทางแยกสี่แยกโรงพักท่าหินป้าขายอยู่ตรงนี้ประจำใช่ไหม
ถ้าถ้าไม่เจอก็หัวมุมสีสมบัติตรง
จากหัวมุมสีสมบัติ
มุมสีสมบัติเนี่ยเพราะว่าป้าต้องไปจอดตรงนั้นนี้ฝนมันครึ้มไงกลัวมันไม่ทนร่ม
อร่อยจริงจ้ะอร่อยจริงพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็นแล้ว ได้สองถุงแล้วจะพออิ่มไหมเนี่ยพอเขาห้ามกินของหมักของดอง ยายพินได้ขนมมาเต็มรถแล้วนะแต่ก็อยากกินอีกไปไปดีกว่าขอบคุณนะจ๊ะป้าให้ถ่าย อันนี้ป้าก็เชื่อมเอง อันนี้พุทราจีนพุทราจีนอย่างไม่มีเม็ดกับมีเม็ดนะอย่างนี้มีเม็ดนะอย่างลูกเล็กไม่มีเม็ดนะยายพินลองแล้วอร่อย
จ้า
มาอุดหนุนป้าได้นะไม่แพงนะถุงใหญ่ยี่สิบบาทขนมละป้า
ยี่สิบบาท
ขนมก็ยี่สิบเหมือนกัน
ขายแพงมากไม่ได้เพราะว่าคนไม่ซื้อ คนก็ซื้อราคานี้ไง
อ๋อขนมขนมมีถุงนึงอุดหนุนป้า
คนก็
ขนมป้าทำเองหรือรับมา
ทำเอง
ทำเองด้วย โอ้ ป้าเอาให้หนูใหม่ถุงนึงหนูขอชิมชิ้นหนึ่ง เอาให้ถุงใหม่เลยไม่ต้องใส่ให้หนูเต็มเดี๋ยวเอานับออกเลยนะที่หนูชิมอ่ะเนี่ยหนูจ่ายตังค์แล้วนะมา อุ้ย เขาเรียกกรอบเค็มป่ะแบบเนี้ย
ใช่ใช่ขอบคุณ
อือหือ แป้งนิ่มมากเลย ไปไป นึกว่าหมาล้วงอันนั้น ว้าแล้วหนูจะเอาแวะไปให้แม่หนู หนูเอากรอบเค็มสองถุง เดี๋ยวตังค์นี้เก็บ แป้งนุ่มเนาะป้าเนาะป้าใส่แป้งอะไรมั่ง
มีแต่ไอ้แป้งกาวบ้าอย่างเดียวผสมอย่างอื่น
ผสมนมด้วยไหม
ไม่ใช่ผสมนมเลยขนมคาว ไม่ได้นะ
เอาแล้วผสมได้มันถึงนิ่ม
แต่ไอ้แป้งนวดน้ำเนี่ยนวดน้ำ
โอ้ฝีมือเลย เหมือนรสตีกรอบเนาะ เขาเรียกขนมอะไรป้าแบบเนี้ย
ของแข็งกรอบ
ของของกรอบอืม เดี๋ยวเอาตังค์ให้ป้าก่อน จะแวะไปหาแม่หนูด้วยอร่อย
ถ้าไปเจอต้องไปเจอไอ้สีสมบัติหัวมุมมันนะป้าขายอยู่ตรงนั้น
ต่อถ้าไม่เจอป้าตรงนี้นะ
จ้าเพราะว่านี่หลบฝนไงป้าหลบฝนเดี๋ยวพอฝนมันตกเดี๋ยวป้าออก
ป้า ป้าไม่กระด้างเนาะนิ่มดีจังเลย ป้าชื่อป้าอะไรโอ๊ยโอ๊ยป้าหนูร่วงในถุงไม่เป็นไรมือหนูอ่อนเองหนูนั่งรถมาจากกรุงเทพ
ป้าแป๋ว
ป้าแป๋ว
ออกประมาณสี่โมงกว่าต้องไปเจอหน้าร้านสีสมบัติอะ
แล้วป้าทำคนเดียวหรือใครช่วยอ่ะ
หลานช่วย
อร่อยจริงอ่ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
หลานช่วย จะแจ้งแล้วเดี๋ยวไปแล้วนะแจ้งแล้วเดี๋ยวไปถึงกันตรงนู้นนะ
ถุงละยี่สิบบาทนี่นะจ๊ะ เนี่ยแยกไอ้ท่าลงตลาดท่าขุนนางอะจ๊ะ เพื่อนๆแวะมาเลยดูยายพินนะซื้อเต็มรถเลยนะวันเนี้ย ดูเต็มหน้ารถเลยแต่ก็ชอบมันอร่อยอร่อยจริงเดี๋ยวไปก่อนเนาะกลับบ้านแล้วฝนจะตกละ นี่นะพิกัดเนี่ย แยกไอ้เนี่ยโรงพักท่าหินเนี่ยจ้ะถามหาป้าแป๋วนะจ๊ะ ป้าแป๋วป้าแป๋วของป้าแป๋วอร่อยจริงจ้ะยายพิน confirm เลย อร่อยแบบ ฟันหล่อๆยังยายพินยังเคี้ยวได้อะจ้ะป้าจ๋าแม่จ๋า แต่ถามว่าแกไปหาหมอมะเร็งมาแกทำไมกินของดองอยากกินจ้ะปีนึงจะกินสักครั้งเดียวจ้ะ